เตรียมรวยใน Metaverse EP ที่ 9 นะครับ EP ที่ 9 แล้วนะครับ ตอนนี้Metaverse แบบคนไทยหรือว่ามีพระราชบัญญัตินะครับ พระราชบัณฑิตสภา และถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับ ได้บัญญัติไว้แล้วว่า Metaverse คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นไทยตามพระราชบัญญัติหรือพระราชบัณฑิตสภานี่แหละนะครับ พระราชอะไรสักอย่างนะ ที่เป็นแบบของรัฐบาลนะครับ เขาบัญญัติไว้อะบัญญัติไว้ว่าคือจักรวาลเนรมิต จักรวาลเนรมิต ในความรู้สึกนี้ฟังดูแอบโบราณนะครับ แอบโบราณเนาะ เพราะว่าจริงๆโลกมันก็ไปข้างหน้า นานาชาติเขาก็แข่งขันกันทางเทคโนโลยีนะครับ แข่งขันการเป็นเจ้าโลกด้วยเทคโนโลยี แต่ว่าตอนนี้พระราชบัญญัติคำเนี่ยบัญญัติพระราชบัณฑิตบัญญัติคำว่า Metaverse ว่าจักรวาลเนรมิต จักรวาลเนรมิต มันดูโบราณเนาะนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สำคัญ ไม่ได้สำคัญกับสิ่งที่คุณจะเข้าไปทำในโลก Metaverse นะครับ ใน Metaverse เนี่ยประชุมงานทำธุรกิจนะครับ เตรียมกันเลยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลของ Metaverse ทำก่อนได้เปรียบก่อน มีโอกาสรวยก่อน